อยากถามเพราะว่า แฟนคลับถามมาเยอะครับเรื่องเสือฝ้าย
อืม
พี่เวียร์ในบทเสือฝ้ายพี่ผม ไปดึงตัวเขามาได้ไง
คือโจทย์เนี่ยมันถูกคิดไว้ก่อน
ครับ
ด้วย หลายปัจจัยเอางี้ก่อน
ครับผม
เอาปัจจัยในเชิงกายภาพก่อนนะในเชิงกายภาพก่อนนะยังไม่ต้องคิดว่าในเรื่อง character เลยนะพี่เบิร์ดผู้พันเบิร์ดเสือฝ้ายเนี่ยเขาติดภารกิจ ชีวิตระดับชาติซึ่ง
อย่างที่เรารู้กัน
ใช่ซึ่ง สมมุติว่าเราเป็นพี่เบิร์ดยังเล่นอยู่เนี่ยหนังยังถ่ายไม่จบนะแกต้องไป
สู้เขาไม่ละ
ออกรบแล้วเนี่ย คือมันเป็นเรื่องแบบนี้ด้วยแล้วก็เรื่องของแบบ แกเป็น เขาเรียกตัวแทนประเทศชาติอะ
อืม
จะเอาเขามาเป็นโจรเป็นเสือเป็นอะไรเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ดี จริงๆแล้วทาง คือพี่เบิร์ดอะก็เคยพูดเปรยๆออกมาแล้วแหละว่าแบบว่าหลังจากนี้โดยภาพลักษณ์พี่อาจจะต้อง
เนาะด้วยหน้าที่
มัน ด้วยหน้าที่การเป็นโฆษกทหารการเป็นอะไรเงี้ยแล้วต่อให้มาเล่นหนังแล้วเป็นโจรเป็นหัวหน้าโจรเนี่ยมันไม่ดีเท่าไหร่อะมันไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมซึ่งสำหรับพี่ก็อันเนี้ยเรื่องในเหตุผลทางกายภาพว่าเราโอเคเราต้องเป็น
ครับ
cast ใหม่แล้วล่ะแล้วก็ พี่ก็เชื่อว่า คนน่ะได้จดจำพี่เบิร์ด ในฐานะเสือฝ้ายในเวอร์ชั่น พี่เบิร์ด การมีพี่เวียไม่ได้ทำให้พี่เบิร์ดหายไป
ครับ
การมีพี่เวียเป็นอีก multiverse หนึ่งของเสือฝ้ายที่พี่ว่า
โน
ตอนคิดอะมันก็มี bug กันแหละว่าแบบ
อืม
ต่อให้เรามีเหตุผลรองรับว่าแบบเอ้ยมันวัยหนุ่มไงอ่ะวัยหนุ่มแล้วก็แต่ว่ามีคนถามกลับมาว่าอ้าวแล้วอีก3คนทำไมไม่เปลี่ยน
<laughs> คำถามนี้เยอะมาก
แล้วอีก3คนทำไมไม่เปลี่ยนพี่ก็ตอบแบบขวานผ่าซากเลยว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะ
เออ กูต้องหาใหม่หมดสิอะไรเงี้ย
มันก็ต้องไปหาใหม่หมดเลย
เออพูดแบบ
ถ้านั้นไปทำหนัง gen อีก gen เลยดีกว่าแบบ
เนาะ
young gen ไปเลยอ่ะอะไรอย่างนั้นอ่ะ มันเคยมีไอเดียกันนะมันเคยมีไอเดียกันว่าแบบ เชิญคุณต่อมาเป็นเสือนู่นเสือใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกโลกหนึ่ง
อ๋อใหม่หมดเลยใช่ไหมเออ
มันก็เป็นอีกโลกหนึ่งเพียงแต่ว่าพี่ก็ยังรู้สึกว่า เสน่ห์ของเสือชุดเนี้ย
คนมันยังจำ
มันยังจามแล้วมันไปได้ต่อมันยังไปได้ต่อเพราะฉะนั้นพี่จะกลืน คุณศุกลวัฒน์เข้าไปอยู่ในนี้ยังไงให้มันเนียนๆถูกไหมให้มันเนียนๆพี่ก็เชื่อว่า
อืมอืมอืม
วันแรกที่เราซีเรียสกับตัวละครตัวนี้มากๆว่า มันจะต้อง มีพลังแบบเดียวกันกับที่ พี่เบิร์ดเคยมี
อืม
มีคนมีความน่าเกรงขามมีความแต่เราอยากเห็นมิติที่มันลึกขึ้นของตัวละครเสือฝ้าย คือทุกในเรื่องอะนะครับเสือทุกคนน่ะเขาจะมีความเอกเทศของตัวเองคือต่างคนต่างอยู่มีอิสระ
อืม
ต่างคนต่างมี mission ในตัวเองซึ่งจะไม่มีความเป็นกลุ่มก้อน เสือฝ้ายเป็นคนเดียวที่มาในลักษณะขององค์กรหรือมาเฟียมีความเป็น Godfather
อยู่แล้ว
อยู่แล้วเพราะฉะนั้น พี่ต้องการ ให้ คือถ้าเราดูเสือฝ้ายยุคพี่เบิร์ดในขุนพันธ์สองเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาพยายามจะเลี้ยงเด็กเขาพยายามจะสอนหนังสือเขาพยายามจะให้ความรู้เขาพยายาม
อ่าครับ
เรื่องนี้ในเสือมันขยายความพวกนั้นมันชัดขึ้นคือเขามีความ เป็นนักการเมืองเขามีความเป็น เขาเรียกว่ามาเฟียที่แบบไม่ใช่แค่ บุกขึ้นบ้านแล้วไปปล้นอ่ะเขามีกระบวนการมีวางแผนมีเครือข่าย มีทีม
อืม
มีอาณาจักรของตัวเอง
คือถ้าพูดง่ายๆเหมือนถ้าสี่คนเนี้ยคือพี่เวียร์เสือฝ้ายจะเป็นคนที่มีอุดมการณ์ที่สุดใช่ไหม
ใช่มีอุดมการณ์ที่สุดแล้วก็ เพราะถ้าในตัวอย่างก็ชัดเจนบอกว่าพี่ทำทุกอย่างได้เพราะอำนาจ
อืม
เพราะถ้าพี่ไม่มีอำนาจพี่ก็ดูแลใครไม่ได้ เพราะนั่นมันคือการดูแลเขาคือพี่ใหญ่อะ
อืม
ในเรื่องเขาคือพี่ใหญ่ที่แบบ พี่ต้องการคนที่มีความเป็นพ่อในขณะเดียวกันก็มีความดุมีความอบอุ่นและก็มีพลังพูดไม่ต้องเยอะ แบบเดียวกับพลังที่เขาใช้คือตะวันหิมพานต์ที่แบบวาโทโนอะเขากระทืบทีเดียว
ในตัวอย่างแบบรุ่ม
ใช่ที่แค่คืออยากให้คนคนนี้
โคตรเทพ
แล้วออกแล้วออกแบบใช้น้อยๆแต่ว่าใช้แล้วมันอย่า
พลัง
มันทรงพลังเพราะฉะนั้น พลังนี้เราต้องการจากตัวนักแสดงนะ เดี๋ยวเรามาถึงคำถามว่า ทำไมถึงเป็นคนนี้ทำไมถึงเป็นพี่เวียโอเคเราไม่รู้เหตุผลแล้วนะว่าทำไมเราต้องเปลี่ยน คราวนี้ทำไมถึงเป็นพี่เวีย เราก็คุยกันเนี่ยแหละคือพี่เวียกับพี่ก็ทำงานกันมาหลายเรื่องถูกไหมในบางกอกเบกกิ้งในอะไรเงี้ยเราก็เห็นความ action ของเขาได้อยู่แล้วว่าแบบ
อืมอืม
มันอาจจะเป็น คำพูดเล่นๆกึ่งยิงกึ่งผ่านกันในตอนบางกอกเบกกิ้งว่าแบบ พี่เวียเขาจะชอบพูดว่าแบบ เฮ้ยของผมยิงบ้างดิคนอื่นเขายิงกันหมดเลย <laughs> คนอื่นเขายิงกันหมด
วิ่งไปพอคือวิ่งหนีอย่างเดียว
บอกว่า ก็พี่เป็นคนช่วยเหลือคนคนดีไงคุณไม่ใช่คนดี
วิ่งหนีวิ่งช่วย
บอกว่าอยากจะเล่นเป็นโจรบ้างเหรออยากจะยิงบ้างอ่ะพูดแล้วนะอยากจะเป็นโจรนะได้ผมจัดให้
อ่าจุดก็เลยเสิร์ฟให้เลย
ก็เลยเสิร์ฟกันก็เลยคุยกันบอกว่าอ่ะมาพี่เวีย ลองดูสิ่งนี้แล้วเขาก็ happy นึกออกป่ะคือเราอะชอบเรามักจะเห็นมิติของศุกลวัฒน์แบบผู้ชายซื่อๆแสนดี ผู้ชายพระเอกซื่อๆแสนดีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีบทบาทเขาจะประมาณแบบเนี้ย
ในหนังนี้ไม่ค่อยมีเข้มเข้มอืม
ใช่ไม่ค่อยเห็นเขาใน mood แบบ มาเข้ม action หรืออะไรอย่างนี้นะแล้วก็นั่นแหละมันก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วเขาก็สนใจ ตกปากรับคำกันว่าโอเคมาแล้วเพราะฉะนั้น ที่เหลือก็เป็นเรื่องของ look แหละไอ้เรื่อง inner เนี่ย
อืม
พี่เวียเข้าใจทั้งหมดแหละคราวนี้เป็นเรื่องของ look แหละ เรื่องของ look ปุ๊บ คือเวลาเราทำงานกับนักแสดงที่เรารู้ใจรู้มือกันนะมันไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเนี่ยว่าหมายถึงว่าพี่เวียร์แม่งบอกเลยว่า
ครับ
เฮ้ยพี่ผม
มองตาก็รู้ใจ
เดี๋ยวผมไม่โกนหนวดเลยนะ
อืม
ผมจะปล่อยตัวเอง พังเลยนะอะไรเงี้ย เหมือนว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยเขาอะปล่อยเขาปล่อยอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวพี่วัน
เราที่เราเห็นกันเออ
fitting อ่ะ พี่ค่อยเลือกแล้วกันว่ามันจะอยู่ระยะไหน
เอาแบบไหนอืม
โดย มันเป็นความเสียสละนะเพราะพี่เวียร์ก็ต้องกุมความลับของหนังของ character เอาไว้ช่วงนั้นเขาก็จะถูก
ใช่ที่มีข่าวบันเทิงออกแล้วคนก็แบบว่าพี่เวียเขาไม่โกนหนวด
พี่เวีย เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแกก็ไม่พูดไงแกก็ไม่พูดแกก็รอว่าเดี๋ยวผลงานมันจะเป็นคำตอบแหละ ก็อันนี้เราก็ขอบคุณในแง่ของสปิริตกันเนาะพี่เวียร์ก็ปล่อยจริงก็อย่างที่เห็นปล่อยจริง
จริงครับ
แต่ปล่อยมาเนี่ยมัน work มากว่าพอ มันจริงอ่ะคือเขาว่าอยากอยู่กับ character นั้นด้วยนะ
อืม ดี
การที่เขาไว้เนี่ยคือเขาอยากจะอยู่ใน character นั้นคือไม่ได้ถึงขนาดว่าเราต้อง method อะไรหรอก
อืม
เพียงแต่เขาอยากให้ เป็นสิ่งนั้นอ่ะเป็นเสือฝ้ายมีเสือฝ้ายอยู่ในรูปทรงของเขา โทรมาขอบอกว่าอาวุธมีการคุยกันบอกว่าคือจริงๆอันนี้ทั้งสี่คนเป็นเหมือนกันแหละคือ อาวุธเป็นเหมือนอวัยวะอีกชิ้นหนึ่ง
อืม
ใช้ทุกวันใช้จนชำนาญ
แต่ละคนก็จะมีปืนต่างแต่
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดังนั้น การหยิบจับต้องไม่เคอะเขิน พี่เวียก็ไปฝึกควงปืนยาวอะไรเงี้ย
ฝึกปืนดูจนชำนาญ
คือ ใช่ปืนเนี้ยเราก็ให้กลับบ้านไป
เออ
ให้พี่เวียเขาก็ในลุคนั้นเขาจะไปฝึกไปเล่นไปเลย จนให้มันเป็นคำว่ามันเหมือนอวัยวะอีกชิ้นหนึ่งอะผมก็บอกเขาบอกว่า พี่เวียต้องควงปืนยาวได้
อืม
ต้องควงปืนยาวได้คือปืนยาวมันควงยากอยู่แล้วไงเราเคยเห็นคนควงปืนสั้นอะไรก็ว่าไปแต่อันนี้ผมอยากเห็นคนควงปืนยาวได้ผมว่ามันจะเท่
แล้วคนอื่นแบบปืนสั้นหมดอะ
ใช่ใช่ใช่คือเรารู้สึกว่าเสือฝ้ายมันต้องปืนยาว ไม่ใช่แล้วปืนเขาก็เดี๋ยวในเรื่องก็เราก็จะได้เห็นว่าเขาใช้เป็นอาวุธได้หลากหลายมากใช้ในการบู๊ทั้งระยะประชิดทั้งระยะ ไกลอะไรเงี้ยอ่ะก็ พอวันแรกที่ fitting พี่สบายใจละ
ได้เลยอ่ะ <laughs> ได้เลย
วันแรกที่ fitting พอ set up พอทุกอย่างเข้าไปปึ้งแบบโอ้โหเฮ้ยใช่เลยว่ะดีว่ะดีว่ะมันทรงพลังจริงว่ะตัว ทุกคน complete เลยว่าให้เราได้เสือฝ้ายอีกคนหนึ่งละ
อุดมการณ์ของเสือฝ้าย ตอนนี้มันกำลังถูกตำแหน่งบังตาอยู่
พี่ทำทุกอย่างได้เพื่ออำนาจ เพราะถ้าพี่ไม่มีอำนาจ พี่ก็ดูแลใครไม่ได้
ต่อจากนี้ไป มิตรหรือศัตรู